Hello students. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ในชั่วโมงนี้ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการสอบถามราคากันนะคะ เรามาเริ่มจากการถามราคาง่ายๆ ที่เราคุ้นชินกันเลยนะคะ The first one. How much is it? How much is it? แปลว่า ราคาเท่าไหร่ Next. How much does it cost? How much does it cost? แปลว่า ราคาเท่าไหร่ Next. What does it cost? What does it cost? แปลว่า ราคาเท่าไหร่ เรามาดูการถามราคาอีกสักหนึ่งประโยคนะคะ And the last one. What is the price? What is the price? แปลว่า ราคาเท่าไหร่ ต่อไปนะคะ เรามาดูการบอกราคากันเลยค่ะ It is ตามด้วยราคานะคะ เช่น It is 50 baht. It is 50 baht. แปลว่า ราคา 50 บาทค่ะ เรารู้จักการถามราคาและการบอกราคาไปแล้วนะคะ เราก็ต้องมารู้จักการต่อราคากันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคการต่อราคากันเลยนะคะ The first one. Can you give me a discount? Can you give me a discount? แปลว่า คุณลดราคาให้ฉันหน่อยได้ไหม Next. Can you go any lower? Can you go any lower? แปลว่า คุณลดราคาลงกว่านี้ได้ไหม มาดูตัวอย่างการต่อราคาอีกสักหนึ่งประโยคนะคะ And the last one. Can you make it? ตามด้วยราคาที่เราต้องการต่อรองนะคะ เช่น Can you make it 80 baht? Can you make it 80 baht? แปลว่า คุณขายให้ฉัน 80 บาทได้ไหม เป็นต้นค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องการถามราคา การบอกราคา และการต่อราคากันไปแล้วนะคะ ต่อไปครูอยากให้นักเรียนได้จดบันทึกประโยคการถามราคา การบอกราคา และการต่อราคาลงในสมุด เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ ครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ See you later. Bye.